พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ 1 และ 2 พงศาวดารกษัตริย์เล่ม 1 สัปดาห์ที่ 5 โครงร่าง ความสามารถตามธรรมชาติเป็นปฏิปักษ์กับความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้นของการสุกงอมในชีวิต เพื่อการก่อสร้างคริสตจักรอันเป็นพระกายอินทรีย์ของพระคริสต์ โครงร่าง วันพุธและวันพฤหัสบดี เลขโรมัน 3 สโลโมเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความสามารถตามธรรมชาติ แต่ไม่ใช่มนุษย์แห่งชีวิต สติปัญญาของเขานั้นเป็นของประทาน แต่ไม่มีขนาดของชีวิต การงานที่เขาได้กระทำให้สำเร็จสมบูรณ์นั้น เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่า ศักยภาพของเขามาจากสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้เป็นของประทาน แต่ไม่ได้เป็นที่ประจักษ์ถึงความสามารถอันเกิดจากความสุกงอมในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ เฮบรายบทที่ 6 ข้อ 1 โกโลไซบทที่ 1 ข้อ 28 ถึง 29 ฟิลิปปอยบทที่ 3 ข้อ 12 ถึง 15 อาราบิก 1 เราต้องมองเห็นความแตกต่างระหว่างความสามารถตามธรรมชาติของเรา กับความสามารถที่ได้ผ่านการตายและการเป็นขึ้นแล้ว เราต้องตระหนักว่า สิ่งที่เราเป็นตามธรรมชาติ และความสามารถตามธรรมชาติของเรา ในเรื่องราวของพระเจ้านั้น ไร้สมรรถภาพ และมีคุณสมบัติไม่เพียงพอ กิจการบทที่ 7 ข้อ 22 เอ็กโซโดบทที่ 3 ข้อ 2 ถึง 3 ข้อ 14 ถึง 15 1 โครินโตบทที่ 2 ข้อ 14 ฟิลิปปอยบทที่ 3 ข้อ 3 ถึง 9 2 โครินโตบทที่ 3 ข้อ 5 ถึง 6 อาราบิก 2 เราไม่ควรเชื่อพึ่งในสิ่งที่เราเป็นตามธรรมชาติในเรื่องราวของพระเจ้า แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธละทิ้งสิ่งที่เราเป็นตามธรรมชาติ และฝึกฝนวิญญาณของเราในทุกเรื่อง เพื่อการก่อสร้างทางอินทรียภาพของพระกายของพระคริสต์ ฟิลิปปอยบทที่ 3 ข้อ 3 โรมบทที่ 8 ข้อ 4 1 ติโมเธียวบทที่ 4 ข้อ 7 อาราบิก 3 ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ไม่มีพื้นที่สำหรับสิ่งที่เราเป็นตามธรรมชาติ คริสตจักรทั้งหลายในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในฐานะส่วนต่างๆของพระกายที่มีชีวิตของพระคริสต์นั้น ย่อมปฏิเสธละทิ้งทุกสิ่งที่เป็นฝ่ายธรรมชาติไปโดยปกติวิสัย 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 12 ถึง 3 อาราบิก 4 ในการก่อสร้างคริสตจักร ทุกสิ่งที่เป็นฝ่ายธรรมชาติที่อยู่ในเราจะต้องถูกทำให้แตกหักก่อน เราจึงจะสามารถเข้าสนิทกัน มีเพียงเมื่อสิ่งที่เราเป็นตามธรรมชาติถูกทำให้แตกหักแล้วเท่านั้น เราจึงจะสามารถถูกก่อสร้างขึ้นได้ บทเพลงที่ 603 ข้อ 6-7 อาราบิก 5 ความสามารถตามธรรมชาติ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง และทำให้เรากลายเป็นคนที่เย่อหยิ่ง ส่งผลให้เกิดการโอ้อวดและยกย่องตัวเอง ความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้นนั้น ไม่เย่อหยิ่งและไม่โอ้อวดตัวเอง เทียบ โกโลไซบทที่ 1 ข้อ 17 วรรคหลัง ข้อ 18 วรรคหลัง ฟิลิปปอยบทที่ 3 ข้อ 3 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 อาราบิก 6 ความสามารถตามธรรมชาตินั้นเห็นแก่ตัว แผนการและอุบายทั้งหมดของความสามารถตามธรรมชาติ ล้วนมีเพื่อตัวเอง ไม่ได้คำนึงถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าเลย ความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้นนั้น มีเพื่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งได้ถูกทำให้แตกหักและไม่เพื่อตัวเอง อีกทั้งไม่มีองค์ประกอบของตัวเอง เทียบ มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 24 อาราบิก 7 ความสามารถตามธรรมชาติทำให้เกิดการเชื่อพึ่งตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเอง กระทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง และทำให้เราพึ่งพิงตัวเอง แต่ไม่พึ่งพิงพระเจ้า ความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้น เชื่อพึ่งในพระเจ้า และไม่กล้าที่จะกระทำตามตัวเอง แม้ว่าในความเป็นจริงจะสามารถทำได้และมีศักยภาพที่จะทำก็ตาม ความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้น ได้ถูกควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และไม่กล้าที่จะกระทำตามความประสงค์ของตัวเอง เทียบ 2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 8 ถึง 9 บทที่ 4 ข้อ 6 ถึง 7 บทที่ 12 ข้อ 7 ถึง 9 อาราบิก 8 ความสามารถตามธรรมชาติไม่มีองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ ความสามารถตามธรรมชาติแสวงหาสง่าราศีของตัวเอง และสนองความปรารถนาของตัวเอง ความสามารถตามธรรมชาติผสมกลมกลืนกับองค์ประกอบของเนื้อหนังและโทสะ ดังนั้นเมื่อไม่ได้รับการยอมรับจึงถูกกระตุ้นให้โกรธ ความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้นนั้นไม่มีเนื้อหนัง เทียบ 1 เทสะโลนิเกบทที่ 2 ข้อ 4 อาราบิก 9 ความสามารถตามธรรมชาติคงอยู่ชั่วคราว และไม่สามารถต้านทานการทดสอบ การโจมตี หรือการต่อต้าน ความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้น เทิดทูนพระบิดาให้เป็นใหญ่ ยอมรับน้ำพระทัยของพระบิดา มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 20 ถึง 26 โยฮันบทที่ 2 ข้อ 19 กิจการบทที่ 2 ข้อ 24 อาราบิก 10 ผู้ที่ปรนนิบัติตามความสามารถตามธรรมชาตินั้น ปรารถนาบำเหน็จหรือการชื่นชมจากผู้อื่น ผู้ที่ปรนนิบัติตามความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้น ปรารถนาที่จะได้รับพระคริสต์และมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ฟิลิปปอยบทที่ 3 ข้อ 8 เยเนซิสบทที่ 15 ข้อ 1 เฮบรายบทที่ 11 ข้อ 5 ถึง 6 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 9 อาราบิก 11 ความสามารถตามธรรมชาติชอบทำให้ตัวเองปรากฏเป็นที่ประจักษ์ ให้ผู้คนรู้จัก และทำสิ่งต่างๆต่อหน้ามนุษย์ ความสามารถที่อยู่ในการเป็นขึ้น ชอบทำสิ่งต่างๆในที่ลับ เพื่อจะเป็นหนึ่งกับพระเจ้าผู้ซ่อนพระองค์เอง และเพื่อจะหยั่งรากลงข้างล่างและเกิดผลขึ้นข้างบน ยะสยาบทที่ 45 ข้อ 15 บทที่ 37 ข้อ 31 มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 4 ข้อ 6 ข้อ 17 ถึง 18 อาราบิกที่ 12 ความสามารถและศักยภาพตามธรรมชาติที่แยกจากชีวิตนั้นเป็นเหมือนงูที่พ่นพิษใส่พลไพร่ของพระเจ้า ชีวิตเป็นเหมือนนกพิราบที่นำชีวิตไปหล่อเลี้ยงให้แก่พลไพร่ของพระเจ้า และทำให้เรากลายเป็นผู้ที่สำแดงพระเจ้า ผู้ครบสมบูรณ์ในคุณลักษณะที่อุดมสมบูรณ์ของพระองค์ ผ่านคุณธรรมอันหอมหวนของพระองค์ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ ชีวิตทำให้เรากลายเป็นเหมือนดอกลิลลี่ที่งอกงามท่ามกลางพุ่มไม้หนาม และเหมือนดวงดาวสว่างไสวที่ส่องสว่างอยู่ในค่ำคืนที่มืดมิด เทียบเอ็กโซโดบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 9 มัทธิวบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 17 อาราบิกที่ 13 เมื่อไรก็ตามที่ผู้คนพยายามที่จะนำเอาความสามารถตามธรรมชาติของเขาเข้ามาในคริสตจักร ความเที่ยงแท้ของคริสตจักรก็จะสูญหายไป มีเพียงความสามารถที่ผ่านการตายและการเป็นขึ้นแล้วเท่านั้น จึงจะสามารถถูกนำเข้ามาในคริสตจักรได้ 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 17 สัปดาห์ที่ 5 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ฟิลิปปอยบทที่3ข้อ3เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นพวกถือพิธีสุนัต คือเป็นผู้ปรนนิบัติโดยพระวิญญาณของพระเจ้า และโอ้อวดในพระคริสต์เยซู และไม่ได้วางใจในเนื้อหนัง 2 โครินธ์บทที่1ข้อ9ในตัวของเราเองคาดว่าถึงที่ตายแล้ว ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อมิให้วางใจในตัวเอง แต่ให้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงทำให้คนตายเป็นขึ้น ภายใต้ความสว่างแห่งชีวิตฝ่ายวิญญาณนั้น จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสโลโมเป็นผู้ที่มีสติปัญญา แต่ไม่ใช่มนุษย์ฝ่ายวิญญาณ เขาเป็นผู้ที่มีศักยภาพ แต่ไม่ใช่มนุษย์แห่งชีวิต สติปัญญาของเขานั้นเป็นของประทาน แต่ไม่มีขนาดของชีวิต การงานที่เขาได้กระทำให้สำเร็จสมบูรณ์นั้น เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่า ศักยภาพของเขามาจากสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้เป็นของประทาน แต่ไม่ได้เป็นที่ประจักษ์ถึงความสามารถอันเกิดจากความสุกงอมในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราควรคำนึงถึงชีวิตเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงจำเป็นต้องมีศักยภาพในบางระดับและในบางแง่มุม ในคริสตจักรนั้น ศักยภาพของเราควรจะเป็นการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของการสุกงอมในชีวิต ศักยภาพที่แยกออกจากชีวิตนั้นเป็นเหมือนงูที่มีพิษร้ายต่อคริสตจักร แต่ชีวิตนั้นเป็นเหมือนนกพิราบที่นำชีวิตไปหล่อเลี้ยงแก่คริสตจักร เราควรเป็นนกพิราบที่มีขนาดแห่งชีวิตที่ถูกต้อง แทนที่จะเป็นสโลโมในวันนี้ ความสามารถแห่งธรรมชาติของเราที่ไม่ได้ผ่านการแตกหัก จะเป็นสิ่งที่ขัดขวางพระเจ้า ดังนั้นจึงต้องผ่านการแตกหัก ผ่านความตาย เปลี่ยนเป็นการเป็นขึ้น บรรดาคนทั้งหลายที่สามารถใช้การได้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ล้วนเป็นคนที่มีความสามารถและผ่านการแตกหักมาแล้ว การจัดการของกางเขนนั้นมักจะนำมาซึ่งสิ่งที่เป็นขึ้น ความสามารถของบุคคลผู้หนึ่ง ถ้าหากได้ผ่านการกระทำให้แตกหักโดยกางเขนยิ่งมาก บุคคลเช่นนี้ก็จะมีความสามารถยิ่งมาก ความเฉลียวฉลาดของบุคคลผู้หนึ่ง ถ้าหากได้แตกหักจากกางเขนยิ่งมาก ความเฉลียวฉลาดของเขาก็ยิ่งมีมากขึ้น ความสามารถอีกทั้งความฉลาดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่เป็นขึ้นแล้ว เราจะแยกแยะความสามารถตามธรรมชาติกับความสามารถแห่งการเป็นขึ้นอย่างไร กรณีนี้เราสามารถใช้7หัวข้อมาเปรียบเทียบ ประการที่ 1 บรรดาความสามารถที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้น ล้วนเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัว และมีเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง วิธีการเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเหล่านี้ล้วนเพื่อตัวเขาเอง ประการที่ 4 ความสามารถตามธรรมชาติล้วนมีลักษณะที่เย่อหยิ่ง มักจะคิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองมีความสามารถ และมักจะโอ้อวดยกย่องตัวเอง ประการที่ 7 ความสามารถตามธรรมชาตินั้นล้วนไม่พึ่งพิงพระเจ้า และก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงพระเจ้า พึ่งพิงตัวเองก็พอแล้ว ความสามารถแห่งการเป็นขึ้นนั้นกลับตรงกันข้าม ประการที่ 1 บรรดาความสามารถที่ผ่านการแตกหักและเป็นขึ้นนั้นล้วนไม่เพื่อตัวเอง และไม่มีส่วนประกอบของตัวเอง ประการที่ 2 ความสามารถที่ผ่านการเป็นขึ้นนั้นไม่มีเลือดเนื้อ ประการที่ 3 ความสามารถที่ผ่านการเป็นขึ้นนั้นจะไม่ใช้วิธีเล่ห์เหลี่ยม ประการที่ 4 ความสามารถที่ผ่านการเป็นขึ้นนั้นไม่มีความเย่อหยิ่งและไม่โอ้อวดตัวเอง ประการที่ 5 ความสามารถที่ผ่านการเป็นขึ้นนั้นล้วนได้รับการจำกัดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่กล้าทำอะไรตามอำเภอใจ ประการที่ 6 ความสามารถที่ผ่านการเป็นขึ้นนั้นล้วนได้กระทำอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ประการที่ 7 ความสามารถแห่งการเป็นขึ้นล้วนได้พึ่งพิงพระเจ้า ถึงแม้ว่าเขาสามารถทำและทำได้อย่างแท้จริง แต่เขากลับเป็นผู้ที่พึ่งพิงพระเจ้า ไม่กล้าที่จะกระทำอะไรตามตัวเอง เมื่อเรามีความชัดเจนถึงข้อแตกต่างระหว่างธรรมชาติกับการเป็นขึ้น เราก็ควรจะสำรวจประสบการณ์ของตัวเอง แท้จริงนั้นเราได้ใช้ความสามารถเพื่อตัวเองหรือว่าเพื่อพระเจ้ากันแน่ เราเป็นผู้ตัดสินใจและทำการเพียงผู้เดียว อีกทั้งนับถือตัวเองเป็นใหญ่เพียงผู้เดียว หรือเป็นผู้ที่สามารถทนรับการไม่เห็นด้วยจากผู้อื่น หรืออาจทนรับการต่อต้านจากผู้อื่นได้หรือ เป็นผู้ที่พึ่งวิธีการเล่ห์เหลี่ยมของตนเอง หรือเป็นผู้ที่พึ่งพิงพระคุณของพระเจ้า ให้พระเจ้าได้รับสง่าราศี หรือโอ้อวดตัวเอง หรือให้ตัวเองได้รับสง่าราศี เราได้รับการจำกัดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือกระทำการตามอำเภอใจ เรากระทำตามความประสงค์ของตนเอง หรือคำนึงถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า เราไม่คำนึงถึงวิธีการขอเพียงแค่บรรลุเป้าหมาย หรือได้มอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราพึ่งพิงความสามารถของตนเอง หรือว่าเป็นผู้ที่พึ่งพิงพระเจ้าด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่น ถ้าหากเรามีการสำรวจอย่างเคร่งครัดเช่นนี้ เราก็จะพบว่าในการดำเนินชีวิตของเราและในการปรนนิบัติของเรายังมีหลายจุดที่ยังอยู่ในธรรมชาติ ยังอยู่ในสิ่งทรงสร้างเก่า ฉะนั้นจึงไม่สามารถเกิดผลของการเป็นขึ้น ดังนั้นการจัดการกับธรรมชาติจึงเป็นการช่วยให้รอดที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อเรา